วันนี้ตรงกับวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2568 อาตมาภาพพระมหาพุทธิตะสิปโป ซึ่งมีความเต็มใจและก็มีความตั้งใจที่จะเป็นสะพานบุญ เป็นตัวแทนของคุณโยมพ่อผู้พันทัวดุล คุณแม่ปัญจรัตน์ แก่นโพ และก็คุณโยมพี่ต้อย คุณโยมพี่อ้อ ซึ่งบุคคลที่อาตมาภาพได้กล่าวมานี้ จัดได้ว่าท่านเป็นคนดีมีเมตตา เป็นคนที่มีจิตเลื่อมใส มีใจศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ท่านฝักใฝ่ขวนขวาย ทำบุญต่อก่อบุญเพิ่ม เสริมบารมีให้กับตนเองมาโดยตลอด ด้วยการให้ทานก่อนกิน รักษาศีลก่อนไป ทำใจก่อนนอน มีความตั้งใจอยากจะทำบุญ เรื่องของการทำบุญนั้น ก็มีมากมายหลายอย่างที่ได้มีเจตจำนง มีความประสงค์ ได้สื่อสารมากับอาตมาภาพ เช่นทำบุญกับศูนย์ผู้พิการทางสายตา ทำบุญกับคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ทำบุญกับผู้ที่เจ็บป่วย ทำบุญกับบ้านพักคนชรา และวันนี้อาตมาภาพก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะ ตรงนี้ก็คือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุนะ ซึ่งตั้งอยู่ ณ จังหวัดบุรีรัมย์ อย่างนั้นก็ได้นั่งอยู่กับนางสาวอารยา สุดชา ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมสวัสดิการและคุ้มครองทางสังคมนะ ขอเจริญพรคุณโยมอารยาเนาะ อย่างนั้นก็สิ่งของมากมายก่ายกองตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นฟักแฟงแตงโมส้มโอถั่วเขียว มากมายหลายอย่างนะ ญาติโยมนะ คุณโยมพ่อผู้พันทัวดุล คุณแม่ปัญจรัตน์ แก่นโพ พี่ต้อยพี่อ้อ ดูทางโน้น ก็อนุโมทนาเนอะ นี่ก็มีหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นกากไก่ นี่ก็ซื้อมาเป็นถุงเลย อันนี้ก็เป็นหมูสับนะ เป็นหมูสับ แล้วก็มีใบกระเพรานะ เพราะว่าอยากจะให้ญาติโยมได้ทำอาหารเกี่ยวกับกระเพราหมูนะ มีไข่ แล้วก็มีผักคะน้า มีข้าวสาร มีน้ำมันพืช ปลาร้า ส่วนด้านล่างด้านหน้านั้นก็เป็นฟักแฟงมากมายหลายอย่าง ตรงนี้ก็คิดว่า คุณโยมพี่อ้อย คุณโยมพี่แอน คุณโยมพี่อัน ก็คงจะอิ่มหนำสำราญทีเดียว ฉะนั้นในช่วงนี้เดี๋ยวอาตมาภาพก็จะได้มอบไมค์ให้กับ อาจารย์ อารยาสุดชา นะซึ่งก็จะได้พบปะพูดคุยแล้วก็จะได้สื่อสารให้พวกเราได้เข้าใจในศูนย์ แห่งนี้นะว่ามีส่วนใดสิ่งใดที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ก็ขอเจริญพรท่านอาจารย์เรียกอาจารย์ก็แล้วกันเนาะ เจริญพร
ค่ะนมัสการพระมหาพุทธิตะสิปโปนะคะ แล้วก็คุณพ่อพันโทอดุลนะคะ คุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ ใจบุญนะคะ มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ ให้กับผู้สูงอายุนะคะ ที่อยู่ในความดูแลของศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ บ้านบุรีรัมย์นะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ สำหรับศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบุรีรัมย์นะคะ สังกัดกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เป็นหน่วยงานส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาคนะคะ ปัจจุบันนะคะ ภารกิจของเรานะคะ เราให้การดูแลผู้สูงอายุนะคะที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ ยากจนไม่มีที่อยู่อาศัยหรือไม่มีผู้ดูแลนะคะ ทั้งชายและหญิงนะคะ จำนวนที่รับเต็มที่นะคะ100รายนะคะ ค่ะ ปัจจุบันนะคะ มีผู้สูงอายุอยู่ในความดูแลของเราทั้งสิ้น 97 รายนะคะ เป็นชาย48 ราย แล้วก็เป็นหญิง 49 รายนะคะสำหรับที่นี่นะคะ งบประมาณหลักๆนะคะ ที่เราใช้ในการดูแลผู้สูงอายุนะคะ ก็เป็นงบประมาณของรัฐบาลนะคะ ที่โอนจัดสรรผ่านมาทางกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ เพื่อให้มาดูแลผู้สูงอายุนะคะ ที่อยู่ที่นี่นะคะ ทีนี้การดูแลของเรานะคะ เราก็จะมีที่พักอาศัยให้นะคะ จะแบ่งเป็นเรือนนอนนะคะจำนวน 6 เรือนนอนนะคะ แยกเป็นเรือนนอนชาย 3 เรือนนอน แล้วก็เรือนนอนหญิง 3 เรือนนอนค่ะ ผู้สูงอายุที่อยู่กับเรานะคะ เราก็จะให้การดูแลทั้งเรื่องปัจจัย4นะคะ ก็คือที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มนะคะ อาหารการกินครบ 3 มื้อนะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการรักษาพยาบาลด้วยนะคะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะ ให้การปฐมพยาบาลแล้วก็หรือนำส่งโรงพยาบาลนะคะ กรณีมีอาการเจ็บป่วยนะคะ ก็จะดูแล ครอบคลุมนะคะ ไปจนถึงการฟื้นฟูด้วยนะคะ ผู้สูงอายุที่เข้ามานะคะ นอกจากได้รับการดูแลปัจจัย4นะคะ เราก็จะมีการ จัดกิจกรรมต่างๆนะคะ เพื่อส่งเสริมนะคะในเรื่องของสุขภาพกาย แล้วก็สุขภาพจิตใจให้กับผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยในวันลอยกระทงเนาะเราก็ได้จัดกิจกรรมนะคะ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะคะ เป็นการสร้างโอกาสให้กับผู้สูงอายุที่ไม่ได้มีโอกาสออกไปข้างนอกนะคะ ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนะคะ ในทุกๆวันสำคัญนะคะ ทั้งทางศาสนาแล้วก็ทางประเพณีวัฒนธรรมไทยของเรานะคะ ก็ การดูแลผู้สูงอายุนะคะ เราก็จะดูแล จนกระทั่งท่านจากไปอย่างสงบนะคะ เนื่องจากตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ที่เข้ามานะคะ จะเป็นผู้สูงอายุที่ ไม่มีบุตรหลานดูแลนะคะ
โอ
แล้วก็ไม่มีที่อยู่อาศัย
้ โอ้
นะคะ ยากลำบากนะคะ
โอ้
บางคนก็คือที่เราเห็นนะคะว่าเร่ร่อนอยู่ข้างถนนอย่างนี้นะคะ พอเราได้รับแจ้งเนี่ยเราก็ไปรับเข้ามานะคะ
โอ้สาธุ
ทำให้ท่านเนี่ยได้มีที่อยู่อาศัยแล้วก็มีคนดูแลนะคะ
โอ้
ทดแทนครอบครัวบุตรหลานนะคะ ที่อาจจะประสบปัญหายากลำบาก ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้
อืม
ไม่สามารถดูแลกันได้นะคะ
อืมอืม
ทีนี้ กรณีที่ บุตรหลานก็สามารถเข้ามาเยี่ยมได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีความพร้อมที่จะรับผู้สูงอายุกลับไปเราก็ยินดีให้กลับนะคะแต่ว่าถ้าท่านประสงค์จะอยู่ไปตลอดเลยนะคะ
อืม อ๋อ
เราก็ให้ดูแลการดูแลจนกระทั่งเสียชีวิต แล้วก็มีการจัดงานศพให้
โอ
ตามประเพณีด้วยนะคะ
้ ทางศูนย์จัดให้เลยใช่ไหม
ค่ะ โดยได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากทาง
โอ้
วัด ธรรมธีรารามนะคะ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะซึ่ง้
โอ
ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดการศพให้กับผู้สูงอายุของเรานะคะ
โอ้ โอ้โอ้
ก็คือเรียกง่ายๆว่าเราดูแลตั้งแต่เข้ามานะคะ จนกระทั่งท่านจากไปนะคะ อย่างสงบ ทีนี้สิ่งของที่ที่นี่ยังต้องการนะคะ
อ่า อ่า
ก็ยังต้องการอีกเยอะ
อืม
นะคะ ก็เครื่องอุปโภคบริโภคทุกอย่างเลยค่ะ ที่เป็นของกินของใช้นะคะสำหรับผู้สูงอายุ
อืม
ตรงเนี้ยใครมีอะไรเราสามารถรับได้
ตลอดเลย
ทุกเรื่องตลอดค่ะยังขาดอีกเยอะนะคะ
โอ้
คืองบประมาณเราได้รับมาแต่ถ้าท่านเอามาสมทบให้ก็จะทำให้เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตนะคะ ในการดูแลผู้สูงอายุ
อืม
ตรงนี้ด้วยนะคะ
อืม
ก็คือหลักๆเลยที่ต้องการมากๆ คือแพมเพิร์สสำหรับ
อ๋อแพมเพิร์ส
ผู้สูงอายุ
อ๋อแพมเพิร์ส
นะคะข้าวสารนะคะ อาหารสด
อืม
นะคะ อาหารแห้งแล้วก็พวกของใช้ในครัวเรือนหรือว่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะ ตรงนี้เราก็ยังมีความต้องการอยู่นะคะ ทีนี้ ในเรื่องของแพมเพิร์สทำไมเราต้องการใช้นะคะ ปัจจุบันเรามีผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงนะคะ
อืม
ติดเตียงเนี่ยอยู่ประมาณ 50 ราย
โอ้โห
นะคะ ที่เจ้าหน้าที่ต้องให้การดูแลนะคะ แล้วก็เขาไม่สามารถที่จะกลั้นปัสสาวะได้นะคะ
โอ้
ก็ต้องใช้ ผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะคะ วันหนึ่งถึง 3 ชิ้นต่อคนนะคะ
โอ้วันหนึ่ง3
ใช่ค่ะ ก็ต้องการใช้ในปริมาณที่มากนะคะ ท่านใดพอที่จะมีปัจจัยนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะไปทำบุญที่ไหนนะคะ ก็สามารถเข้ามาติดต่อขอทำบุญที่นี่ได้นะคะ ทุกวันนะคะ หรือโทรศัพท์เข้ามาติดต่อจองเลี้ยงอาหารก็ได้นะคะ ค่ะ ก็จะมีเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็นนะคะ ท่านสามารถ ทำเป็นอาหารสำเร็จรูปที่ท่านอยากจะนำมาให้ผู้สูงอายุได้ทานก็เราก็ยินดีนะคะ แต่ต้องโทรมานัดหมายก่อนล่วงหน้านะคะ ที่เบอร์ 044-666-279 นะคะ อันนี้ก็สามารถโทรเข้ามานะคะ แล้วก็เข้ามาร่วมทำบุญกับผู้สูงอายุของเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอ ขอบคุณไปยังท่านอาจารย์อารยาสุดชาซึ่ง อาตมาภาพก็ได้คุยนะเบื้องต้นนะท่านก็เป็นคนโคราชเนาะถ้าว่าไปแล้วก็เป็นคนโคราชคน ภาษาโคราชพูดได้เบื้องไหม
ได้ค่ะ อยู่บ้านก็พูดโคราชค่ะ
พูดโคราชอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นก็แกอยู่ชุมพวงโยมผู้พันทอดุลเนี่ยคนโคราชอยู่โนนสูง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้พันทอดุลอยู่โนนสูง เมื่อกี้เนี่ยโยมฟังแล้วครบถ้วนกระบวนความท่านอาจารย์อารยาสุดชาได้อธิบายขยายความตั้งแต่เบื้องต้นสละสลวยแล้วก็มาในท่ามกลางก็ฟังชัดแจ่มแจ้งแล้วก็ในท้ายก็ได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุ เมื่อมีการจากไปทางศูนย์เขาก็ รับผิดชอบทุกอย่างโอ้โหถือว่าได้ฟังแล้วก็ครบถ้วนกระบวนความอย่างนั้นก็ อาตมาให้สัญญาว่า เรา จะมาอีกเรื่อยๆนะท่านอาจารย์ก็จะมาอีกเรื่อยๆแล้วก็ จะนำพาญาติโยมสายบุญนี่แหละมาร่วมกันทำบุญกับผู้ สูงอายุ นะที่ท่านอาจารย์ อารยาสุดชาได้กล่าวไปนะก็เป็นที่ฟังแล้วก็ชัดแจ่มแจ้งฟังแล้วก็สบายใจโยมในขณะที่เรากำลังพูดคุยสนทนาอยู่กับท่านอาจารย์อารยา ฝนข้างนอกก็ตกแรงแต่ก็ยังแรงสู้ศรัทธาของคุณโยมพ่อพันธอดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพไม่ได้ ศรัทธาของทั้งสองท่านนี้มีความแรงกว่าฝนที่ตกอยู่ภายนอกอย่างนั้นของที่เราได้ซื้อมาตรงนี้ก็จะทำให้ปู่ย่าตายายมากมายหลายชีวิตจะได้อิ่มหนำสำราญไปอีกหลายมื้อ แต่ตอนนี้เราได้รู้แล้วว่าสิ่งที่ทางศูนย์เขาต้องการมากที่สุด นะท่านอาจารย์อารยาก็ได้กล่าวแล้วว่าแพมเพิร์สแล้วก็
ข้าวสารค่ะ
ข้าวสารด้วยแล้ว
ข้าวสารเราใช้เดือนหนึ่ง800 กิโลค่ะสำหรับอาหาร3มื้อให้กับผู้สูงอายุ
ข้าวสาร
ถ้าใครมีข้าวสารก็รับเป็นข้าวสารค่ะ เราก็จะได้ ไม่ต้องซื้อนะคะ แล้วเราก็จะนำเงินที่เป็นค่าอาหารเนี่ยไปปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ แล้วก็พัฒนาในด้านอื่นๆสำหรับผู้สูงอายุค่ะ
โอเค เดี๋ยวข้าวสารนี่เดี๋ยว เกี่ยวข้าวเสร็จอาตมาภาพเป็นเจ้าภาพหนึ่งกระสอบเลยนะ อันนี้ภาวนาไว้ก่อนนะ อาจารย์ ตอนนี้เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จปั๊บก็จะสีข้าวมาแล้วก็จะมาทำบุญก่อน แล้วก็มีโอกาสต่อไปก็จะได้ซื้อผักซื้ออะไรมาได้ร่วมทำตรงนี้ อย่างนั้นก็บอกโยมพ่อพันธอดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพเนาะ ปัจจัยที่เราได้ซื้อมาตรงนี้นะทั้งหมดรวมแล้วก็เป็น 4,125 บาทนะ 4,125 บาทนะกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะเป็น 4,125 บาท แล้วก็วันนี้ก็ได้ใช้บริการรถกระบะของคุณโยมลุงนะโยมลุงระก็ได้ช่วยถือมากมายก่ายกองก็อาตมาภาพก็จะได้มอบเป็นน้ำจิตน้ำใจให้กับลุงอีก200 บาทเนาะลุงเก็บไว้ใช้เด้อไม่ต้องส่งคืนนะเก็บไว้ใช้เก็บไว้ใช้นะลำดับต่อไปก็ช่วงโอกาสดีนาทีทองของชีวิต ท่านผู้พันทัวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพคุณโยมพี่ต้อยพี่อ้อเด้อตอนนี้ก็จะได้มอบของทั้งหลายเหล่านี้นะให้กับท่านอาจารย์อารยาสุดชา ท่านเป็นตัวแทนรับเนาะเดี๋ยวให้ลุงระช่วยมอบของจับด้วยกันอาตมาจะอนุโมทนาสาธุมอบให้กับศูนย์แล้วนะอ้าวสาธุเอาละเดี๋ยวให้คุณโยมลุงละได้เป็นตัวแทนหยาดน้ำตรงนี้เนาะโยมพ่อพันโตดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพพี่ต้อยพี่อ้อก็ทางนู้นก็ยกมืออนุโมทนาสาธุเด้อคุณโยมลุงละค่อยๆหยาดน้ำเนอะอิทังเมยาตินังโหตุสุกิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายอันได้แก่หนึ่งเด็กหญิงพรพิมลชื่อเล่นชื่ออ้อยนามสกุลแก่นโพสองนายทศพลชื่อเล่นชื่อแอนนามสกุลแก่นโพสามนายชัชวาลต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นสุสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่ออันนามสกุลแก่นโพหากท่านมีความทุกข์ขอบุญทานการกุศลเหล่านี้จงปลดเปลื้องจากความทุกข์หากว่าท่านมีความสุขดีอยู่แล้วหนอขอบุญทานการกุศลเหล่านี้จงรวบรวมเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมเติมแต่งหนุนนำให้ดวงจิตวิญญาณของผู้วายชนที่อาตมาภาพได้กล่าวมานี้จงไปสู่สุคติภพประสบสุขณสวงสวรรค์ชั้นวิมานทองยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุ ขอให้เทพยดาทั่วฟ้าดินทั่วทุกขอบจักรวาลอินพรหมยมยักษ์ไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจงนำข่าวสารการกุศล ที่อาตมาภาพนั้นได้มาเป็นตัวแทนคุณโยมพ่อพันธอดุลคุณแม่ปัญจรัตน์คุณโยมพี่ต้อยพี่อ้อนามสกุลแก่นโพ ตั้งใจมีเจตจำนงประสงค์ต้องการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนที่อาตมาภาพได้กล่าว ก็คือคุณโยมเด็กหญิงพรพิมลหรือคุณโยมพี่อ้อยแก่นโพ แล้วก็นายทศพลหรือคุณโยมพี่แอนแก่นโพและก็ นายชัชวาน ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นสุสวัสดิ์หรือคุณโยมพี่อันนามสกุลแก่นโพ ก็ขอให้ เทพยดาทั่วฟ้าดินทั่วทุกขอบจักรวาลได้นำข่าวสารการกุศลบอกถึงบุคคลเหล่านี้ นะว่าบัดนี้อาหารมากมายหลายอย่างโยมพ่อผู้พันตอดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพคุณโยมพี่ต้อยพี่อ้อได้ซื้อมาทำบุญให้กับผู้สูงอายุนะก็ถือว่าเป็นที่อิ่มหนำสำราญทีเดียวฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะได้ขอเจริญพรท่านอาจารย์อารยาสุดชาได้ขอบพระคุณไปยังคุณโยมพ่อพันธดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะก็ดิฉันนะคะในนามนะคะผู้แทนของศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบุรีรัมย์นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณแทนผู้สูงอายุทุกคนนะคะที่อยู่ในความอุปการะดูแลของที่นี่นะคะ ขอบคุณคุณพ่อพันโทอดุลและคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนะคะเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์บริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้สูงอายุของเราในวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
สาธุ